ครับผมนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ นี่ครับ พาพี่พาน้องครับมาอัปเดตนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวก็ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านะครับ ได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงครับ กก 6 ต้นเตี้ยน่าน 59 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตากแล้วก็เก็บนะครับ แล้วก็รอทำความสะอาดนะครับ แล้วก็แพ็คนะครับ ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังบ่ทันเสร็จสิ้นนะครับ ก็มีพี่มีน้องนะครับ หลายๆท่าน หลายๆจังหวัดนะครับ เพิ่น <coughs> สั่งจองเข้ามานะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ หลายๆนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้อง FC นะครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ มีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับ ก็ตากข้าวให้พ่อใหญ่เสียงนะครับ เพิ่งแล้วนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นี่ครับ ฮวงนี่มาตรฐานแฮงครับนี่ โอ้ยครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ครับ ขออนุญาตบรรยายด้วยภาพนะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงครับ เบิ่งฮวง เบิ่งเม็ดครับ ล้นมือเลยครับ ความสูงตอนนี้ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ความสูง 1 เมตร รับรองไม่ล้มนะครับ ครับ รับรองบ่ล้มนะครับ นี่ครับ ซิกเนเจอร์นะครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ พู้นครับ มีแต่ฮวงครับ พู้น แนมไปนะครับ พี่น้องแนมไปครับ นี่ครับ ฮวงล้วนๆเลยครับ มันจะฮวงเพิ่นจะพ่นผู้พีออกมานะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เบิ่งแต่ละฮวงครับ ความสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ เพราะว่าผมเทียบแล้วนะครับ เขาไปยืนก็ประมาณเพียงสะดือนะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงครับ นี่ครับ นี่ครับ ช้าๆชัดๆนะครับ อายุน่าจะอีกประมาณจัก 2 อาทิตย์นะครับ อันนี้กำลังเลื่อยเหมาจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงครับ พู้นครับ นี่ครับ เบิ่งแต่ละฮวงครับ นาดำ 1 ต้นนะครับ เบิ่งฮวงครับพี่น้อง พู้น เป็นปุ่มอยู่ครับ นี่ครับ ชัดเจนบ่ครับ นี่ครับ ให้เห็นคาฮวงเลยครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ เป็นสายพันธุกรรมนะครับ พันธุ์พื้นเมืองนะครับ พัฒนาบีดโดยอาจารย์ตุหลางนะครับ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ เบิ่งครับ ฮวงนี่ครับ โอ้ย ครับพี่น้อง แน่นอนขนาดครับคุณ จุ่มเดียวได้ครับนี่ พี่ครับ มาตรฐานขนาดครับ อ้าว พี่น้องเบิ่งเอานำกันครับ กูดครับ กูดครับ โอ้ คักคักครับ ผมเองก็เพิ่งเอามาลองนะครับ เอามาลองปีแรกนะครับ อ่ะ เทียบกันกับ กข 6 ต้นเตี้ยนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ มี เอามาดำเล่นนะครับ นี่ หม่องน้ำก้นลีนะครับ แต่ว่าแตกกอเบิ่งครับ บางทีครับ มันธรรมดาเลยครับ กข 6 ต้นเตี้ยน่าน 59 นะครับนี่ ผมเอามาดำเล่นนี่ครับ เพราะว่าตะกร้าอยู่นี่นะครับ ก็เอามาดำทางน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวจะพามานับครับ <laughs> ว่าได้จักต้น เอาแบบเรียวๆ เลยนะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แปด เก้า นะครับ 10 11 12 13 4 15 16 นะครับ 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ครับ นี่ครับ กอเดียวได้ครับนี่ ต้นเดียว เอานี่ครับ ผมสิกำให้เบิ่งครับนี่ นี่ครับ เนี่ยครับ ต้นหนึ่งครับ นั่นครับ นี่ครับ นี่ครับดำห่างๆดำเหรียญดำ มันเป็นทางรถเที่ยวนะครับนี่ผมทางรถเที่ยวผมเอาเที่ยวขาดเที่ยวไถแล้วก็ น้ำแบบว่าน้ำเหยียบนะครับ พี่น้องคือ น้ำจะระบายลงนี่ก็เลยดำเหรียญซื่อๆแต่ผลคือได้30ต้นครับนี่ ครับถามมาฟังเลยครับ เฮ้ยครับนี่ก็ได้หนาตึบเลยครับ โมโหว่า อยู่ในโทรศัพท์พี่น้องนะครับเบิ่งมันจะนี่บ่นะครับ แต่ว่าของผมนี่หนาแห้งครับ นี่ครับเบิ่งห่วงครับ อ้าวนะครับ พี่ครับ อันนี้ห่วงเดียวครับ พูนครับ พูนครับ เป็นกับกาบอยู่ครับ โอ้ อันนี้ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ signature นะครับ signature ของปีนี้นะครับ สำหรับปีนี้มี2สายพันธุ์นะครับ มีกค6ต้นเตียนนาน59เบอร์18นะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแปลงกานะครับ เป็นแปลงกา ให้ใหญ่อยู่พูดนะครับ ข้างบนนะครับพอดี ผมมา ย่างมาขางหน้าพี่หน้าน้องเพื่อนนะครับ นี่ครับแปลงใหญ่จะเป็นไฮพุดครับไฮใหญ่ๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับ ตะกร้าก็จะหน่อยแน่นะครับ นี่แหละครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ สุดยอดอีหลีครับ มาตรฐานแห้งครับ เอาครับนี่ครับเบิ้งครับห่วง สำหรับทงนี้จะเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวนะครับธงเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวนะครับ เบิ้งครับ ความสูงอยู่แค่1 เมตรนะครับ ความสูงรวงอยู่1 เมตรนะครับ ถ้าความสูงของ เคลื่อนไหวอย่างนะครับ ใบวี่นะครับ ใบวี่บ้านเฮาเอิ้นใบวี่นะครับ ภาษาทางการอาจจะเอิ้น ยอดธงบ่ครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นใบวี่นะครับ อยู่ประมาณ ว่าเรื่อยบ่เกิน120เซนนะครับ ครับเท่าที่ฮู้ตอนนี้คือ หมอลมนะครับหมอลมแน่นอนนะครับ หมอลมห่วงใหญ่นะครับ ใบธงตั้งนะครับ เขาจะอยู่ใต้ใบนะครับ คล้ายๆก็โฮกเตี่ยเลยนะครับ แต่ว่าความสูง จะสูงกว่าจักหน่อยนะครับ คือลักษณะใบธงใบวีเพิ่นจะตั้งโด่งเลยนะครับ อันนี้คือพันธุกรรมความแตกต่างก็ชัดเจนอยู่นะครับ พู้นครับ อันนั้นก็ เต็มตึงคือกันครับ เดี๋ยวผมจะ ลองพาพี่น้องบูไปเบิ่งครับ อ้าว เนี่ยครับ แปลงของจริงอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห พี่น้องเห็นไหมครับ เอ้า เบิ่งฮวงนำกันครับ นี่ครับ ไม่มีคำว่าแตกต่างนะครับ โอ้ย ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ เบิ่งเอา เดี๋ยวสิว่าผมนั่นนี่ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอา ให้มันเห็นกับตาเลยครับ นี่ครับ เบิ่งฮวงเลยครับ โพดโพโลตัสครับ นี่ครับ มีแต่ฮวงครับ ไอ้ต่ออยู่นี่ครับ เป็นกาบๆ อยู่ครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมหมิงพันธุ์ข้าวกะฝากพี่ต่อน้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์นะครับ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ